สวัสดีครับก็ chainatsound นะครับ คลิปนี้พาชม Toyota REVO 4 ประตูมาจากกรุงเทพมหานครครับ ชุดโปรโมชั่น 45,000 บาท พร้อมติดตั้งรวมแผ่นแดมรวมสายไฟ รวมตู้ รวมหูช้างรวมทุกอย่างหมดแล้วครับ คันนี้เป็น sub 10 นิ้วนะครับ ตู้หลังเบาะ ใครอยากได้ 12 นิ้วก็ทำได้นะครับ ในราคาเดียวกัน 45,000 บาท แต่จะขยับเบาะเยอะ ออกมามากกว่า 10 นิ้วอีกประมาณ นิ้วครึ่งครับ ถ้าคันไหนไม่ติดเรื่องขยับเบาะเยอะก็ใส่ 12 นิ้วได้ครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มตู้โมบายวางหลังคานะครับ จะวางหลังคาวางกระบะท้ายวางตรงไหนก็ได้ครับ ผมจะมีสายจากตู้ครับ ไปที่ power amp อีกหนึ่งตัว เป็นปลั๊ก Speakon ครับนี่ครับ หมุน เวลาจะใช้เราก็เสียบเข้าไป แล้วก็ล็อกปุ๊บ ถ้าไม่ใช้เราก็ปลดปลั๊กออกครับ เสียงแหลม Ground Zero เสียงกลาง 8 นิ้วที่ประตูหน้า GJ ครับ ลองฟังเพลงดู ผมเปิดเพลงจาก โทรศัพท์ iPhone หยิบเข้าไปที่บลูทูธของ DSP
ไปหาอาจารย์สีเผือกครับรอบนี้ครับผม เอารับวงกันสักหน่อยนะ อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับมา ปลามะละกอที่พ่อนั้นหวานปลูกไม่นานลูกโตนาดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่งกระดังงานเรือสูงประตู ทานตะวันชูคอชูโซรออยู่สั่งเหนือดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานและเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม้จะยาวนานแอคคิวอยู่บ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้พ่อกลับไปแล้วกลับมาเร็วจัง เอายาวไป ส่วนน้องหญิงยิ่งยำยังยำอ้วนประจำและเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตและไม่เอาทุกอย่างจะเอากี่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื้อยสูงประตู ทางตะวันชูคอสุโซโรอยู่เสนอดูคอยพ่อกลับมา เอาสโล อย่าไปอย่าไป
สายปาร์ตี้ สายฟังนอกรถต้องตู้ mobile วางหลังคาเลยนะครับสำหรับลูกค้าเก่าที่ติดตั้งชุดโปรไปแล้วอยากจะเพิ่มเติม ตู้ mobile ก็ทำได้ครับ เริ่มต้นที่ 15,000 บาท อยากได้งานเรียบๆ เสียงดีแบบนี้ติดต่อมาได้ครับ 083-075-7744 God ครับ สวัสดีครับ